สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวกัมพูชา หลังโรงแรมไทย สร้างที่พักลอกเลียนแบบนครวัดนครธม สำนักข่าว khmertimes เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานว่า เครือข่ายสังคมออนไลน์ในกัมพูชา วิพากษ์วิจารณ์ และแสดงความไม่พอใจโรงแรมบนเกาะพะงันของไทย โดยกล่าวหาว่า โรงแรมแห่งนี้ ฉกฉวยวัฒนธรรมและสถานที่สำคัญของกัมพูชา เช่นนครวัด เพื่อการพาณิชย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวกัมพูชา หลังโรงแรมไทย สร้างที่พักลอกเลียนแบบนครวัดนครธม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ประเทศไทยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากกัมพูชา ในวงเล็บ ประเทศไทยไม่มีวัฒนธรรม ปล้นทุกอย่างไปจากกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาครับ Amazing Copy Land ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณมากเลยนะไทยแลนด์ คุณได้แสดงให้เห็นแล้วว่า คุณคือประเทศที่ Copy เก่งที่สุดในโลก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มีอะไรบ้างที่พวกคุณสามารถทำเองโดยไม่ต้อง Copy แต่ฉันก็อยากจะขอบคุณ ที่ช่วยรักษาวัฒนธรรมเขมรของพวกเราให้คงอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีใครรู้บ้างว่าราคาห้องพักของที่นั่นคืนละเท่าไหร่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า วัดของกัมพูชาโด่งดังมากในประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ ศิลปะเขมรในประเทศไทย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทำไมคนไทยถึงชอบสนับสนุนวัฒนธรรมเขมรอยู่เรื่อยเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นการกระทำที่เลวร้ายของประเทศไทย พวกเขาสร้างสิ่งนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของศิลปะตัวจริงเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ราชอาณาจักรแห่งการขโมย ไม่สามารถสร้างอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองได้ ก็มักจะก๊อปปี้จากกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอบคุณประเทศไทยที่สนับสนุนวัฒนธรรมของเขมร จงอย่าคิดแต่จะเป็นโจรล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกัมพูชา มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ชาวสยามไม่มีความละอาย คอมเมนต์ท่านมาครับ สายเลือดโจร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า คงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีวัฒนธรรมเขมร <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นทัศนคติที่หยาบคายมาก และแสดงให้เห็นถึงดินแดนแห่งโจรได้อย่างชัดเจน นครวัดและนครอื่นๆ เป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวกัมพูชาไปสักการะบูชาสถานที่แห่งนี้เป็นประจำทุกวัน เพราะมันคือสัญลักษณ์และจิตวิญญาณของประเทศเรา ถ้าหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ประเทศไทยจงพินาศย่อยยับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ดินแดนแห่งโจร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก๊อปปี้มาจากกัมพูชา มุมมองของชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า Amazing Thailand คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยมักจะละเมิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาอยู่เสมอ เพราะว่าพวกเขาไม่เคยให้เครดิตกับเขมรเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทำไมคุณถึงไปสร้างในประเทศของคุณ สิ่งนี้มันคืออาณาจักรและวัฒนธรรมของฉัน มุมมองท่านต่อมาครับ สยามคืออาณาจักรแห่งการก๊อปปี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โจรสยามชอบก๊อปปี้ผลงานของเขมร ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงยังไงซะ ก็ไม่สวยเท่ากับของเขมรหรอก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยไม่สามารถอยู่ได้ ถ้าไม่มีวัฒนธรรมเขมร ฉันน่าจะเรียกพวกเขาว่า ดินแดนแห่งโจร และไปบอกให้ทั่วโลกได้รู้ ฉันมักจะบอกเล่าให้ชาวเกาหลีฟังเกี่ยวกับประเทศไทยว่า นี่คือวัฒนธรรมของเขมร เนื่องจากพวกเขาเคลมมาจากเขมร คอมเมนต์ท่านมาครับ ศิลปะเขมรที่สวยงามในประเทศไทย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า คุณรู้หรือไม่ว่า ประเทศไทยมักจะก๊อปปี้ทุกอย่างไปจากกัมพูชา ไม่มีใครสนับสนุนและชื่นชอบ เพราะว่ามันดูไร้ราคามาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทย พวกคุณไร้ราคามาก มุมมองท่านต่อมาครับ ราชอาณาจักรโจร ไม่มีอะไรจะพูด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ช่วยสนับสนุนวัฒนธรรมของกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อปัญหานี้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โอเค ต้องขอยอมรับความจริงว่า ประเทศไทยมีนักออกแบบที่เก่ง และมีการตลาดที่ยอดเยี่ยม แต่อย่างไรก็ตาม มันส่งผลกระทบต่อประเทศของฉัน คุณกำลังจะทำให้ชาติของฉันกลายมาเป็นของคุณ ถ้ามันเป็นของคุณ ยังไงซะ มันก็เป็นของคุณ อย่ามาลอกเลียนแบบเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ โจร ไม่มีทางที่พวกเขาจะบอกคนอื่นว่าพวกเขาคือโจร ช่างไร้ราคา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นครวัด คือวัดแห่งชาติของกัมพูชา และผู้คนทั่วโลกต่างก็รู้กันดี ขอบคุณดินแดนแห่งโจร ที่ขยันทำงานอย่างหนัก เพื่อโปรโมทวัฒนธรรมของกัมพูชานะ มุมมองท่านต่อมาครับ มันไม่ใช่การก๊อปปี้ แต่มันคือการลอกเลียนแบบโดยไม่ได้รับอนุญาต หวังว่าผู้นำกัมพูชาจะทำอะไรสักอย่างนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า สยาม โง่ ไร้สมอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กัมพูชา อาณาจักรพิศวง ส่วนไทย อาณาจักรแห่งการก๊อปปี้ ชาวกัมพูชาท่านต่อมามีมุมมองว่า ขอขอบคุณประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนอาณาจักรเขมรที่ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำไมประเทศไทยถึงชอบก๊อปปี้ไปจากกัมพูชา พวกเขาไม่มีสมองกันเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่าไปใส่ใจอะไรมากเลย เพราะว่าของจริงอยู่ในกัมพูชา อย่าไปคิดมาก ปวดหัวเปล่าๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยคือเจ้าแห่งการก๊อปปี้โดยไม่ได้รับอนุญาต คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ประเทศไทยแยกตัวออกมาจากกัมพูชา มาจากวัฒนธรรมที่มีรากเหง้าเดียวกัน ดังนั้นการดูหมิ่นพวกเราก็เหมือนกับเป็นการดูหมิ่นศาสนาและวัฒนธรรมของพวกคุณเองเช่นกัน เพราะว่าบรรพบุรุษของพวกคุณคือคนกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นครวัดนครธมเป็นของกัมพูชาไม่ใช่ของไทย <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ประเทศไทยกาก คอมเมนต์ท่านมาครับ ถือเป็นการดูหมิ่น เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากกัมพูชา ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่เก่งที่สุด ในเรื่องของการขโมยวัฒนธรรมเขมร มุมมองท่านต่อมาครับ มันแสดงให้เห็นถึงความคิดที่ไร้ราคา ประเทศไทยก๊อปปี้ศิลปะของวัดในกัมพูชา โดยไม่ได้รับอนุญาต และไปโฆษณาต่อชาวโลกว่ามันอยู่ในประเทศไทย ฉันอยากจะถามคุณว่า คุณค่าของบริษัทและประเทศไทยคืออะไร คุณเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์ คนเขาทำกันแบบนี้เหรอ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันไม่ได้รู้สึกโกรธเลย แต่ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ ที่คุณมักจะก๊อปปี้ ขโมย หรือว่าต้องการบางสิ่งไปเป็นของตัวเองจากประเทศของฉัน คุณทำให้พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเรายังรู้อีกว่า ประเทศของคุณไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเขาต้องการมัน พวกเขาพยายามก๊อปปี้อย่างดีที่สุด และพวกเขาก็ทำได้ ส่วนพวกเราเป็นเจ้าของ ไม่ดูแลเอาใจใส่และทำลาย ชาวกัมพูชาท่านต่อมามีมุมมองว่า ประเทศไทยชอบขโมยวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมของประเทศอื่นโดยไม่ให้เครดิตอยู่เสมอ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันเป็นชาวกัมพูชา ฉันไม่ต้องการให้วัฒนธรรมของฉันถูกก๊อปปี้ไปแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า มารดาแห่งการก๊อปปี้ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกคุณว่ายังไงกันเหรอ พวกเขาให้เครดิตกัมพูชาในเพจหลัก ฉันคิดว่ามันก็ไม่เลวนะ พวกเขาได้เผยแพร่ความงดงามของมรดกโลกของพวกเรา ได้โปรดหยุดทำให้คนอื่นเกลียดชังกัน โดยเรื่องที่ไร้สาระแบบนี้ด้วยเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ก๊อปปี้ได้อย่างยอดเยี่ยมไปเลยไทยแลนด์ แต่ฉันจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณเอาไว้นะว่า ใครก็ตามที่ต้องการจะพักอาศัยในโรงแรมแห่งนี้ ก็เหมือนกับว่าพวกเขาต้องการที่จะฝังตัวเองทั้งเป็น เพราะว่าจุดประสงค์ในการสร้างวัดแห่งนี้ คือการสวดบูชาพระผู้เป็นเจ้า และจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ ไม่ใช่มีไว้สำหรับพักอาศัย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ความรู้ที่ปราศจากศีลธรรม มุมมองท่านต่อมาครับ ก็ดูดีอยู่นะ แต่สิ่งนี้มันมีลิขสิทธิ์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ชาวกัมพูชาควรจะรายงานเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้ให้กับรัฐบาลกัมพูชาทราบ ให้เจ้าของโรงแรมแห่งนี้จ่ายเงินให้กับกัมพูชาจำนวนมหาศาล หรือไม่ก็ไปร้องเรียนกับกษัตริย์ไทยให้มาดูแลเกี่ยวกับปัญหานี้ และพวกเราก็ยังสามารถร้องเรียนกับยูเนสโกเกี่ยวกับประเด็นนี้ได้ด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่สวยงามและน่าทึ่งของกัมพูชา และมุมมองของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายกล่าวว่า จะมาโกรธอะไรกันตอนนี้ เพราะว่าพวกเราไม่แข็งแกร่งพอ ที่จะปกป้องสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างเอาไว้ให้กับพวกเรา นอกจากนี้ คนไทยก็ยังเคยมีสายเลือดมาจากพวกเรา ฉันไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรพวกเขาเลย เพราะว่าพวกเขารู้วิธีในการดูแลและปกป้องวัฒนธรรมของศาสนาพุทธได้ดีกว่าพวกเรา ฉันรู้สึกประทับใจกับสิ่งก่อสร้างของพวกเขา นอกจากนี้ พวกเขายังกล่าวว่า วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้น และเป็นตัวแทนของชนชาติเขมร ทำไมพวกคุณต้องไปโกรธกันด้วย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา หลังโรงแรมไทย สร้างที่พักลอกเลียนแบบนครวัดนครธม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ